สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นาคาพยากรณ์ งวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขชุด 3 ตัว 237 239 279 379 ชุด 2 ตัว 23 27 29 37 39 79 เงินเทวดางวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขวิ่งบน 7 ชุด 3 ตัว 387 270 573 649 732 ชุด 2 ตัว 87 83 73 ล่างให้วิ่ง 9 ชุด 2 ตัวล่าง 19 49 97 เลขชุด 2 ตัวกันบนล่าง 27 32 41 58 70 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขวิ่งบน 0 เข้าหลัก 10 บน เจ้ฟองเบียร์งวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 9 เลขชุด 2 ตัว 90 93 96 92 ชุด 3 ตัว 7 2 9 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ